ล้างช่องคลอดมันภูมิใจมากเลย
ขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยอุ้ยสูงๆหน่อยนะคะ
เออ
ขอบคุณค่ะสูงหน่อยนะคะคุณแลนเดอร์
ตายเสร็จแล้วใช่ไหม ทิ้งแม่งเลย
หยุดนะคุณแลนเดอร์
คุณไรเกอร์ นี่ นายรู้เหรอ
ถูกต้องแล้วผมรู้ มนุษย์นาฬิกาทรายอยู่ในหอประชุมแห่งนี้แน่นอนน่ะ ผมต้องให้คุณช่วยคิดหน่อยว่าเขาเป็นใครกันแน่ไอ้นาฬิกาทรายอาจจะเป็นใครก็ได้นะเป็นแขกผู้มีเกียรติหรือแม้กระทั่งคนจัดเวทีก็ได้
อืม
อะไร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 
ขี้มูกอุดจมูก จริงๆอาจจะไม่มีอะไรหรอกแต่พอดีฉันเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีคล้ายๆที่ใส่เอ่อเซริเลียม
ใครอะ
ผู้รับมอบรางวัลคนต่อไปในปีนี้
เขาไง
ได้แก่หนึ่งในบุคคลผู้ยิ่งใหญ่คนสำคัญของโลกองค์ประมุขดาไลลามะครับ
นี่นี่ นี่ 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 หลีกไปนะผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ตัวจริงหรอกเขาคือไอ้นาฬิกาทราย
ไม่ไม่อาตมารักสงบนะ
หุบปากนะ
เฮ้ย
เจ้าวางแผนร้ายฆ่าคนพวกนี้ใช่ไหม
เออ
จะพิสูจน์ได้นะโชว์เสื้อกรอที่แกซ่อนไว้ใต้จีวรสิ
เออเออ
ดูดูกันหน่อย
เออมีแต่กางเกงบ็อกเซอร์
แกหลอกฉันไม่ได้หรอกไอ้นาฬิกาทรายแกเก็บซีเรียมสิบปอนด์เอาไว้ตรงนี้ใช่ไหม
เออ ตายเลย
โอ้โห
เฮ้ยบิชอปเสร็จ
โอ้โอ้สันติเธอลูกสันติ สันติเธอเชื่อพ่อสันติไปคว้างหัวมันเฮ้ยเฮ้ยสันติไม่ไหวแล้วโอ้ โอ้
โอ้ยร้อนส่งส่งส่ง
เซเรียมอันตราย
คุณ คุณคือมนุษย์นาฬิกาทราย
เออสันติลูกสันติเอาเอา เออ เออเออ ไอ้นาฬิกาทราย อ๋อเฮ้ยงานอะไรเนี่ย ชุมนุมฮีโร่เอ็มพายซิตี้งานชุมนุมฮีโร่ เฮ้ยเฮ้ย
นี่เป็นงานรวมพลคนอยากเป็นฮีโร่หรือเหล่าร้ายในการ์ตูนไม่อยากจะเซ่นะชุดนายเฮยสุดๆเลยว่ะ
หนีไปซะ
เออเออเออ ไอ้นาฬิกาทรายหยุดนะแกหนีไม่รอดหรอกเว้ย
ฝันไปเถอะไอ้แมลงปอแกคิดช้าไปแล้ว
เออ เออหนีก่อนเร็วโอ้โอ้แกแล้วเออเออบ้าจริงเหรอเออ
เออ
เออ เฮ้ย เออเออ เออยัยปวดไม่ทนเออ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 
ลาก่อน
เออ
ไอ้แมลงน้อย
เออ
ไอ้แมลงปอ
เออ ไม่
เออ
เดี๋ยวถูก เป็นไงบ้างชื่อ ถูก จี้ นี่ ที่เดิมอีกโอ้ย นี่เฮ้ยไป
โอ้ยตาฉัน
เออ โอ้ เราไม่เล่า
ไอ้แมลงปอ คุณต้องหยุดมนุษย์นาฬิกาทราย
ผมทำไม่ได้ ผมบินไม่ได้
หากจะให้ประสบการณ์ชีวิตผมสอนคุณพลังใจนั้นเข้มแข็งกว่าพลังกายมากนักฮีโร่ต้องมาจากภายใน
นั่นมันเนื้อเพลงของซิลินดิออนนี่
ยังไงก็เหอะมันก็เป็นความจริง
คุณพูดถูกแล้ว
อืม ได้ผลแล้ว
โอ้ยขอโทษทีโอ้คอยาวไปนิดนึงเออ
ไอ้แมลงปอ
เออ
จงดูเมืองของแกพินาศเถอะ
เออ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เออ
ฉัน อยู่ที่ไหน
คุณอยู่กับผม ผมรักคุณ อะไรวะ
ไอ้แมลงปอ
เออ
สิบวินาทีสู่ความเป็นอมตะ
ไม่
โรซี่โอดอนเนลจะถ่ายแบบหนู
ไม่ทุเรศหนักเข้าไปอีก
ทีนี้แกจะได้เข้าใจเสียที
เฮ้ย เฮ้ยเอาติดหนึบเลยเฮ้ยติดหนึบติดเฮ้ยหลุดแล้วอ้าวตรงนี้ โอ้ยคุณต้องช่วยดึงมันออกทีแล้วเข้าดึงไปที
แกเสร็จแน่
เวลาไม่พอแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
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 โอ้ไอ้ตือเอ้ย
เฮ้ย โอ้ โอ้ จบสิ้นกันที
ไอ้แมลงปอ
ฮะจิว ผมมาแล้ว
ริก
ผมไม่คิดว่าผมจะปล่อยให้คนที่ผมรักเป็นอะไรไปใช่ไหม
เออ เรากำลังตกตึกนะ
เออเออเวรแล้ว ถ้าผมบินได้แล้วก็ผมอาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นฮีโร่บางทีผมอาจจะเกิดมาเพื่อเป็นคนทำงานธรรมดาเป็นคนทำบัญชีเป็นครูสอนพละก็ได้นะ ไอ้ตึกบ้านนี่สูงจังเลยฮะ
ริก ฉันไม่แคร์แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าฉันตายฉันจะตายอย่างสุขใจในอ้อมแขนของคุณ คุณคือฮีโร่ของฉันริกเรเกอร์และฉันรักคุณ
โอ้ โอ้ เยี่ยม โอ้ขอบคุณพระเจ้าเราเลยแค่ห้าสิบชั้นเท่านั้นนะขอแน่นๆหน่อยนะ เออ โอ้
ขอบคุณไอ้แมลงปอเพราะว่ามีคุณเมืองของเราถึงได้ปลอดภัย
คุณพูดถูกดรฮอว์กิน
แม่งเอ
แบบนี้ก็ happy ending สำหรับทุกคนไปหาติ่มซำกินกับลุงเลี้ยงเอง
้ย